พัฒนามันต้องพัฒนา เริ่มกันแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับ นี่ครับ สุภวิทย์แขกวงนะครับมาแล้ว นะครับไปเป็นผู้รักษาประตูแทนโอภาสศรีสุข เอาโอภาสออกมาเล่น นะครับ สุภวิทย์นี่ จากห้วยทรายนะตัวนี้นี่ตัวเก่งของห้วยทรายนะ เล่นได้หลายอย่างแต่ตำแหน่งที่ถนัดคือกองหลังครับ แล้วไปยืนเป็นประตูนี่นะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน ธนรัตน์ครับออกไปที่กัสมา เปลี่ยนออกมา นัดในครับ ใส่ได้ใหญ่ครับบางบอลลูกนี้ออกไปเป็นลูกคิกอินเข้ามา มาที่จารุน มาติดสันติภาพครับแต่ว่าได้มาที่โอภาสศรีสุขขวางออกไปฝั่งขวาด้วยนะครับที่สุภโชคยิงไกลลูกนี้ยังติดธนรัตน์ สันติภาพยิงต่อออกไป อภิชัยสันติภาพไปที่อภิชัยกลับมาที่สันติภาพยิงลูกนี้โดนประกบว่าหาบอลไม่เจอ ดีต่อมาที่โอภาสกลับมาที่สันติภาพ เปลี่ยนออกไปที่อภิชัย เลี้ยงขวางมาหลุดมาไว้ลูกนี้จับบอลแล้วห่างตัวกับสันติภาพครับ จับตัวกลับมาก็ติดที่สุภโชคอ้าว เกี่ยวแข้งเกี่ยวขาพี่ล้มลงไป เจ็บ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 
จิ้มน้ำอ่ะ จิ้มน้ำ
เข้าข้างหลังครับลูกนี้ครับเสียฟาวไปครับ
กูจะเสียงแบบนี้ใช่ไหม คือเอานิ้วชี้ เออน้าบอก หยิบตังค์นะแล้วบอก จ๋าจ๋าหยิบตังค์น้องหน่อยแล้วพูดไม่ได้ ผมพูดได้ครับ ผมไม่ได้ ไม่ แล้วทำไมหนูไม่พูดผมเต็มปาก
สุภโชคทำชิงมาไม่มีใครติดจรุนรักษี
ใครพูดแล้วที่บอกว่าจิ้มโดน ทั้งแตงหน่อย
มาที่โอภาสได้ไหลคืนกลับมาให้สุภโชคแม่นด้วยลูกนี้ สุภโชคไม่ยิงครับ มาอยู่ที่โอภาส
ดี
โอภาสเจอนัทไทยครับไล่ตามไปลูกนี้
ก็มีคนนั่งเป็นพระแจนเลย
เปิดมาลูกนี้ให้ที่อภิชัยยิงลูกนี้ข้ามคานไป
แต่ผมชี้มันแล้ว มันบอกเสื้อดำใช่ไหม ใครพูดว่าเสื้อดำ
อย่าลืมนะ นางสาวพระนิดาเนตรวงศ์นะท่านทำบัตรประชาชนท่านหายนะ มีน้องๆนะตัวเล็กๆเก็บได้นะครับ นำมาคืนที่กองอำนวยการนะถ้าคุณพระนิดาเนตรวงศ์มาแล้วก็มารับบัตรประชาชน ของคุณคืนไปด้วยนะครับที่กองอำนวยการนะครับ หลุดและโอภาสยิงไหมไม่ยิง ส่งคืนกลับมาให้สันติภาพยิงก็ข้ามคานไป
น้าบอก น้านึกว่าหนูมาจากโรงเรียนโสดน้าเลย พูดกับน้าเขาว่า
ท่านใดที่ทำกระเป๋า นั้นหล่นหายไว้เมื่อคืนนี้ นะครับให้ไปติดต่อที่รับได้คืนได้ที่ร้านขนมจีน
อุ้ย
นะครับแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปครับอภิชัย
5-0 เสื้อสีเขียวโรงเรียนโสตนะคะ แล้วก็ ชุดขาวนี่นนไฮเอ แข่งที่ปราจีนบุรีนะคะ
5-0ครับเดินไทยขึ้นนำโรงเรียนโสด ผ่านไป5 นาทีครับ มาที่ ณัฐชัย เปลี่ยนออกมาที่จรูนรักศรี จารูนเจอโอภาสประกบอยู่ครับเตะไปที่ฉลับจากโอภาสออกไปเป็นลูกคลิกอินเข้าไป จารูนยกไปลูกนี้ไปลึกถึงที่ สุภวิทย์แขกวงปล่อยมาที่สันติภาพวงชัยสมร สุจินดา
โอ้ย
ให้ออกไปครับเดินให้สุภโชคเปิดมาก็ยังติดณัฐชัย
ไปลูกไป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 
กัสมาพรพินิจ
โอ้ย
ลงลุกคลุกคานเลยครับ ลูกยังอยู่ที่เดินไฮอยู่ครับสุภโชค กัสมาเอาขออภัยครับ สันติภาพครับเข้ามือธนรัตน์ปล่อยบอลออกไปให้กัสมา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เจ้าของมารับคืนแล้วนะลูกบัตรประชาชนนะ ขอบอกขอบใจนะหลานสาวคนเก่งของเราที่เก็บได้เมื่อกี้นี้เอามาคืนนะครับเก่งมากครับนี่พลเมืองดีของเราน่ายกย่องครับ
โอ้ย
เราช่วยกันฝึกช่วยกันสอนว่าประตูที่6ครับโดยพีรวิทย์ศิริแตง
เข้าแบบง่ายๆ
แฮตทริกไปแล้วครับพีรวิทย์ บ้านใต้ห้วยทรายมาหรือยังจ๊ะ มาแล้วติดต่อด้วยแสดงตัวตนด้วย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไอ้
ไม่ได้อีกครับลูกนี้ครับสันติภาพ เจ็บเจ็บเจ็บ จังหวะปะทะกับโอภาสนี่แหละครับ ประสานอยู่ไหมประสานอยู่ บ้านใต้บีครับ อยู่ใกล้แล้วมารับรายชื่อตรวจสอบเอกสารเลยครับ ส่งตัวแทนมารวมทั้งห้วยทรายด้วยนะครับเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันนะฮะ ดึกๆมานี่ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนคู่สุดท้ายนะ เห็นใจคู่สุดท้ายด้วยนะครับ
ไปวิ่ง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 
บ้านใต้แสดงตัวตนแล้วนะครับห้วยทราย ส่งผู้จัดการทีมมานะครับรับใบส่งรายชื่อด้วยแสดงตัวตนด้วยครับห้วยทรายครับ
เตะออก
นัทนายเคลียร์ทิ้งออกมาครับลูกนี้ครับ เริ่มขึ้นไปครับปฏิพลแสงส้มครับ
ไปเลยไปเลย อ้า
ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับลูกยิงลูกนี้ของนัทชัย ขอไปให้สุจินดาครับ มาที่โอภาสศรีสุข
โอ้
โล่งๆครับเรียบร้อยครับประตูที่7 ครับโดยพีรวิทย์ศิริแตง
7-0
เวลานอกครับ วันนี้มีเยาวชนอายุ 13 ปีด้วยนะเนินหอมกับเนินไม่หอมนะ เตรียมตัวเตรียมตัว แต่ว่าถ้าว่าประชาชนอายุไม่เกิน 13 ปีนี่ผมมั่นใจอยู่หรอก มันมารอแต่บ่าย 2 โมงนะฮะเสื้อสีแดง
นู่นทีมนู้น
เนินหอมเนินหอมมารอตั้งแต่นู้นแหละครับน่ารักมาก คนโตดูเด็กเป็นตัวอย่างเด้ออย่าให้อายเด็กเด้อ ทุกปีเลยเรานี่ทุกปีเลยนี่ ต้องบอกให้คนโตดูเด็กเป็นตัวอย่างเลย เด็กนี่มารอก่อนเลย นะครับ ถึงเวลาเป่าปี๊ดนี่ลงเลย แต่คู่นี้ก็ให้ความร่วมมือดีครับตรงเวลา นะครับเล่นนิดเดียวแค่5 นาทีเท่านั้นแหละนะครับ
โอ้ย
ระวังลูกระวัง เริ่มที่ธนรัตน์ครับ ฟังออกมาก็มาติดที่พีรวิทย์ ยิงมาติดธนรัตน์โอ้โหเมื่อก่อนนี่ชุดนี้นี่ชุดของโรงเรียนโสดนี่ สามลูกนี้ครับเรียบร้อยตีไข่แตกแล้ว
1 ประตูแล้วจ้า
สุจินดาพุกรัตน์ครับ
1-7
โอ้โหทำเร็วจังหวะนี้สวยงามครับ ชุดนี้เนี่ยถือว่าชุดแจ้งเกิดของโรงเรียนโสดเลยนะฮะ สมัยเป็นเด็กๆนี่รุ่น 13 ปีเนี่ยโอ้ยกินแกยากครับ
ไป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 
หลายตัวนี่เล่นตั้งแต่เล็กๆมาเลย
โอ้ย
ชุดสอนนรินทร์ชุดอะไรพวกนี้นะครับ เล่นจนผวากันหมดนะแถวแถวตำบลเนินหอมเนี่ยเจอโสดนี่ผวาหมดนะผวาลูกไหนผวาลูกขว้างยาวนี่แหละครับ ธนรัตน์อย่างนี้นะครับขว้างยาวอย่างนี้โอ้โหผวากันหมดเจอโสดนี่มีพลิกตลอดเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของเรี่ยวแรงนะเรื่องของเรี่ยวแรงนี่โสดเมื่อก่อนนี่ต้องยอมรับ นะครับเด็กรุ่นนี้นี่มีหลายตัว กองเชียร์เยอะด้วย FC เยอะด้วยนะนี่ข้อสำคัญนะโสดเมื่อก่อนนี้ฮะ เก่งเรื่องนี้ก็เข้าอีกแล้วครับอภิชัย
8-1
หมายเลข 4 ออิสดาครับ ประตูที่8โดยอิสดา เวลาในครึ่งหลังเหลือไม่เยอะ คิกอินเข้าไปครับณัฐดนัยอ้าวลูกไม่นิ่งหรือเปล่าอาจารย์ ลูกต้องอยู่บนเส้นนะครับ ไปที่อิสดา อิสดาคืนไม่ได้กลับมาไหลมาคืนกลับมาที่ โดนเขี่ยทิ้งออกไปครับ
อยากก็ไปเล่นกับเพื่อนดี ไม่เห็นใครเลยไม่เห็นถ้าเขาไม่
โอเค จับไม่อยู่ครับลูกนี้ ณัฐชัย จับไม่อยู่มีโอกาสแล้วนะครับลูกนี้ก็
โอ้ย
โอ้น่าจะเป็นจรูนหมายเลข5ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้กัสมาเอาขอไปครับลูกนี้ออกเส้นข้างไปจากคิกอินเข้ามาครับสุจินดา มาที่กัสมามาที่จรูนรักศรี จรูน ยิงลูกนี้ชนเสา
เกือบแล้ว
บอลอยู่ที่พีรวิทย์ซีดีแตง สมพงษ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยอีกแล้วประตูที่9ครับ เมื่อกี้เลข6ทำประตู ด้วยซ้ายมาแล้วนะครับ ซุปเปอร์แบงค์ ผู้จัดการทีม นะส่งรายชื่อตรวจสอบหลักฐานแล้วตอนนี้ เป็นนั้นว่าทั้งสองทีมนะที่จะแข่งต่อไปขณะนี้ ได้เตรียมหลักฐานส่งหลักฐานส่งรายชื่อตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ว้าย ใจหายใจคว่ำ
อยู่ในช่วงท้ายๆครับ ครึ่งเวลาหลังในคู่แรกใกล้จะจบแล้ว เนินไฮนำอยู่ 9-1 ครับ ไปมาที่อิสดาครับ ออกไปที่พีรวิทย์ สิริแตง กลับมาที่อิสดา อุดมสิงห์ อิสดาหยุดลูกไว้ คืนกลับมาที่พีรวิทย์ พีรวิทย์มองหลัง คนนี้ไว้ใจไม่ได้ ชอบหลอกครับคนนี้ หลอกลวงใช่ไหม โดนสไลด์เกี่ยวออกมาครับ ซัดยาวมาลูกนี้รับหล่นนิดนึงครับ สุภวิทย์ เปิดขึ้นมาก็มาเตะครับ กริยาครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ นัดที่ 2 ของทั้งสองทีมครับ ผลก็ลงเอยด้วยที่ชัยชนะของเนินไฮเอ เอาชนะโสตไป 9 ประตูต่อ 1 ครับพี่น้องครับ ปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาอีกสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
โอเค ลงไลฟ์แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ
เข้ามาถ่ายแล้ว นู่น เออ ใส่คู่นั้นบ้าง